ห้าคนได้เลยมาเลยห้าคนนี่แหละมาอยู่ใกล้ๆท่านรองผู้อำนวยการหน่อยจุดไฟ ยังนะครับยังยังยังยกขึ้นเลยไปขึ้นมายกขึ้นเลยไปขึ้นมา ไฟแมนคุณโอ๊ตช่วยอยู่ท่านรองผู้อำนวยการด้วยแล้วมันลุกยังยังยัง นะจับแน่นๆนะ พร้อมแล้วพร้อมแล้วเอาเลยชิด พอพอพอ พอถอยไปถอยไป เอาน้ำยาเหลวเลยของนี่นะ น้ำยาเหลวเลยตัวนี้ผมเคยมาอยู่ลูกค้าเป็นของอิมพีเรียลนะเป็นน้ำยาแท้เลยครับน้ำยาเหลวเลยเรียกว่าสารฮาโลตอนทั้งหมดได้เคยได้ยินไหมฮาโลตอน เดี๋ยวทำให้ดู
มันมันจะไปเยี่ยวใช่ไหม ติดไป อย่าไปเยี่ยวใช่ไหมติดไป
ตัวนี้เป็นน้ำยาฮาโลตอนนะฮะ
อ้าว นี่นี่
คือฉีดแล้วต้องดับได้มันจะเป็นพิษไม่เป็นพิษอีกเครื่องหนึ่งพอเข้าใจภาพไหมครับ นี่ ผมไม่ตกลงกับท่านรองผู้อำนวยการหรือเจ้าที่ที่ออกมาช่วยท่านอีกสี่คนเลยนะว่าเฮ้ย เดี๋ยวฉีดแล้วเป็นอย่างนี้ท่านก็พยายามฉีดแล้วไงพอเข้าใจภาพไหม เพราะไฟไหม้เนี่ยเวลายิ่งไหม้นานความร้อนยิ่งสูงการดับยิ่งยากขึ้นที่ผมสาดไปนิดเดียวผมจบเลย นี่คือน้ำยาฮาโลตอนนะ ฮาโลตอนเป็นสารดับเพลิงสารสะอาดฉีดแล้วไม่สกปรกไม่เปิดเปื้อนแต่เครื่องนี้ราคาประมาณหมื่นห้า ถึงแม้ฉีดแล้วก็ตามแต่ นะจะดับไฟได้ยังไงก็ตามแต่ ไฟที่เกิดขึ้นเป็นแก๊สพิษอยู่ดีพอเข้าใจภาพไหม เพราะฉะนั้นอย่าไปสนใจใครมาโฆษณาขายว่าเครื่องดับเพลิงฉีดแล้วสะอาดไม่สกปรกดับไฟได้ไว ก็ว่าไป โรงพยาบาลอนาคตต่อไปจะซื้อขายอะไรกับใครก็ตามแต่ถ้าเป็นถังดับเพลิงหรือเครื่องอุปกรณ์การทดสอบก่อนแล้วค่อยพิจารณาในการประกวดราคาซื้อ แล้วเวลาซื้อเสร็จแล้วเวลามาส่งให้ทดสอบเหมือนกับอย่างที่ทดสอบก่อนมาเสนอราคาพอเข้าใจภาพไหม ไม่งั้นมันรับไปโอเคไหม เวลามาทดสอบแล้วของดีมาเวลามาส่งลดค่าส่ง เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ พลาดไม่ได้ จบเลยเรียบร้อยนะครับ ให้ดูต่อไปไฟไหม้น้ำมันพืช ก่อนที่ไฟไหม้น้ำมันพืชแก๊สมาก่อนเลยแก๊ส แก๊สมาเลยเอ้าขอชุดที่สองอีกห้าคนออกมาเอากล่องกระดาษมาเรียงแล้วกล่องกระดาษมา เอามาวางในกระบะเลยจะได้ไม่กระเด็นเอามา
อ้ายไปไปอ้ายอ้ายไป
ชุดที่สองอีกห้าคน
ไปเลยไปเลย
เอาน้ำยาโรงพยาบาลเนี่ยมาเลยเอามาเลยพี่เอามาเลยเอามาเลย
ไปน้องถ่ายรูปให้นี่
เอามาเลย
บอตัวนี้มันแปลกมันบ่คือ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องเยอะไม่ต้องเยอะ ไม่ต้องเยอะเดี๋ยวขอใบนึงก่อน เอาใบหนึ่งมาวางนี่เลยขอใบหนึ่งใบหนึ่งวางนี่ก่อน ใบหนึ่งมาวางนี่ก่อน ทุกท่านเตรียมพร้อมอันนี้ไม่ใช้อันนี้ไม่ใช้อันนี้มาให้ผมไอ้น้ำยาแท้มาให้ผม น้ำยาแท้มาดิเอาบอกให้ผมเนี่ยน้ำยาแท้น้ำยาแท้ ไอ้ของโรงพยาบาลมีเยอะแยะบอกมาที่ยี่สิบเครื่องเอาเครื่องน้ำยาใหม่ๆมาดิเอามาเลย นี่นะ เอาแค่กล่องกระดาษกระจอกกระจอกก่อน เดี๋ยวจะเอาไฟเผานะกล่องกระดาษ เออ
จับมั่นๆนะครับระวังสายหลุดดีดเข้าตานะ
เราติดไฟยังติดแล้วโอเคงั้นเบรกตรงนี้ก่อนแป๊บนึงแป๊บนึงพวกเรามานี่มานี่
จับบ่แม่น
อันนี้เป็นไฟที่เกิดน้ำมันพืชลุกไหม้เราเรียกไฟคลาสเค คุณโอ๊ตคุณโอ๊ต พาเจ้าที่มาที่นี่เลยมานี่มานี่ทั้งหมดมานี่เลยครับใครอยู่ในเต็นท์ก็อยู่ไป คนที่ฉีดมานี่เลย นี่คือไฟคลาสเคนะฮะคือไฟไหม้น้ำมันพืชในกระทะ ครูฝึกเราไม่ได้มาจุดไฟเลยเพียงแต่เราจุดที่เตาแล้วก็อุ่นน้ำมันพืชน้ำมันพืชเนี่ยเวลา ที่มันติดไฟมันไม่ติดง่ายๆมันต้องมีอุณหภูมิอย่างน้อยสามร้อยยี่สิบองศาเซลเซียสมันถึงติดไฟ ตอนนี้มันลุกไหม้มาประมาณสามสิบวินาทีกว่าแล้วเดี๋ยวผมฉีดให้ดูก่อนเครื่องนึงได้ไหม ผมฉีดให้ดูเครื่องนึงก่อน
ว่า
เอาเครื่องที่มีน้ำยานี่ไม่มีน้ำยาเลย
มันก็เบาเถอะ
ดูนะพวกเรานะเอาอย่าบังกล้องนะพวกเราเดิน
มันหมดแล้ว มันระเหยหมดแล้ว
หืมเป็นเนี่ย
ยังก็ของ โรงพยาบาล
น้ำมันพืชดับไม่ได้เอาน้ำยาของแท้มาดิผมบอกยืมน้ำยาของแท้มานี่มา
นี่นี่ ของโรงพยาบาล
เอาของแท้อยู่ไหนกู
เบายัง เอาเบาเป็นไทยหัดอย่างนี้มันเบา
มันเบาอย่างมันหน่อยนะอย่างเกมก็ปกติเลยล่ะ
เวลาเกิดไฟไหม้น้ำมันพืชในกระทะเนี่ยพยายามหัวเตาก่อน
บ่ฮู้เบาแฮง
อันนี้น้ำยาแท้นะครับเหมือนอย่างนี้ดับไหม้ดับไฟไหม้น้ำมัน
นี่ของโรงพยาบาล ตัวไหนยังหนักกว่าเลย
ตอนนี้น้ำมันพืชเดือดจนร้อนจัดแล้ว
ของใหม่ของใหม่ทำแบบนี้
แล้วก็ตัวเต็มเต็มเลยที่ว่าเต็ม
อุณหภูมิตอนนี้ก็ประมาณหกเจ็ดร้อยองศาเซลเซียสถ้าเป็นที่รถไม่เป็นไร
แต่วันนี้เบาแฮงอะมันเลยนี่หรือวะ
แต่ถ้ามันลุกไหม้ภายในอาคารพัฒนาการของโรงพยาบาล
ลองเบิ่งเกมน่ะ
แต่ว่าเกบัดอยู่อันที่ได้เลย
แล้วคุณดับเพลิงขั้นต้น
นี่ บี เอฟ สองพัน
ไม่ได้เสร็จเรียบร้อย
นะ
อันนี้ฉีดแล้วมันจะลุกใหม่นะครับแต่จะทำให้ดูว่ามันแตกต่างกับน้ำยาที่โรงพยาบาลมีอยู่อย่างไร คือขอให้มันดับอะนะ
เอาแล้วครับ ข้าวเยี่ยมละ
น้ำยามันหมดก่อนน้ำยามีน้อยมากพอดีผมเทิร์นเข้ามาตีเทิร์นลูกค้าเข้ามา ไหนเขามาลองอีกถังนึงเรามาลองอีกถังนึงนะครับ เพราะนั้นเดี๋ยวพวกเราลองพยายามช่วยกันดับดูนะ ใครแน่จริงไปยืนใต้ลมแล้วลองดู
แน่ครับแน่จริง
เพราะนั้น อันนี้สำคัญมากเอา ซี โอ ทู มา ซี โอ ทู มา ถูกไหม ซี โอ ทู ซี โอ ทู ดูนะครับเวลาเกิดไฟไหม้ที่เกิดจากน้ำมันพืชในกระทะนะโอเคมีแห้งมาด้วย เป็นไง ซี โอ ทู เป็นเครื่องดับเพลิงที่ฉีดดับได้นะครับแต่พอฉีดดับแล้วเดี๋ยวมันก็ลุกใหม่นะครับ ฉีดดับปุ๊บนะแต่ถ้า ซี โอ ทู ฉีดแล้ว มันจะลุกขึ้นมาใหม่ก็ทำใจไว้ เคมีแห้งเหมือนกันถ้าเป็นเคมีแห้งอย่างที่บ้านพักเรามีอยู่ ฉีดปุ๊บดับฉีดก็ลุกใหม่เหมือนกันเอาไฟเอ็ดมาไฟเอ็ดมาเดี๋ยวพวกเราอยู่เพิ่งไปไหนนะ ไฟเอ็ด จะเป็นไฟเอ็ด การเอาเครื่องดับเพลิงมาดับไฟไหม้ที่เป็นของเหลวไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเบนซินทินเนอร์หรือน้ำมันพืชก็ตามแต่ เวลาฉีดนะครับ อย่าเข้าไปใกล้เกินไปเพราะถ้าเข้าใกล้เกินไปมันจะกระแทกน้ำมันพืชกระเด็นออกมา ทีนี้ผมจะเข้าใกล้หน่อยนึงนะแล้วผมจะฉีดค่อยๆหยอดเข้าไป มันพยายามสู้เรานะครับ
โอ้
เข้าใจภาพไหม ถ้าเป็นไฟคัสเคคือน้ำมันพืชติดไฟอุณหภูมิจะกี่ร้อยองศาก็ตามแต่คุณจบได้ แต่ถ้าคุณฉีดไม่เป็นฉีดกระแทกเข้าไปน้ำมันพืชจะกระเด็นเหมือนเอาน้ำสาดเข้าใจไหม เวลาฉีดถ้าฉีดเนี่ยถ้ามันร้อนมากควันเยอะมาก พยายามถอยมาห่างเพราะกระดับเพลิงไฟสองพันเราฉีดได้ไกลกี่เมตร
ฉีดได้สิบเมตร
สิบเมตรฉีดเข้าไปเลย ในกระทะ
เมตร
แต่ที่ผมเข้าไปใกล้นี่เพราะว่ามันไม่ร้อนมากมันยังพอไหว หยอดไปเลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บฉีดไปเรื่อยที่ของกระทะ
แต่ว่าอยู่ไกลฉีดดีแล้ว
เพราะว่า น้ำยาไฟสองพันเนี่ยมันลดความร้อนได้เร็วกว่าน้ำยี่สิบ
ฉีดไกลๆดีแล้วเพราะมัน
ฉีดแล้วค่อยฉีดนะ มาอยู่ตรงนี้ตรงนี้เลยฮะตรงนี้แถวนี้เลย พอแล้วพอแล้ว นะครับเดี๋ยวขอน้ำยาผมถังนึงเราพ่อแม่ผมถังนึงก่อนอย่าเพิ่งเพิ่งฉีดนะ ถังนี่ อ่าเดี๋ยวผมฉีดให้ดูเบาก่อนเครื่องดับเพลิงพวกนี้ เบาให้ดูก่อนนะครับ มันมีสภาพการแสดงถึงการจะดับ ที่น่ากลัวก็คือถ้าเป็นพวกวัตถุเชื้อเพลิงไฟขึ้นเองแบบนี้นะครับถ้าคุณตกปิดแรงจะกระเด็น กระเด็นแล้วก็เชื้อเพลิงก็จะลุกไหม้ไปทั่วทั้งห้องมองเข้าใจภาพไหม เพราะเวลาฉีดเครื่องดับเพลิงเนี่ยดูให้ดีด้วยเพราะไฟไหม้พวกนี้มันเป็นกระดาษ เวลามันติดไฟแล้วถ้าบางทีเราใช้เครื่องดับเพลิงฉีดแรงเกินไปมันก็เด็นแทนที่มันจะไหม้ตรงนี้มันไหม้ทั้งห้องเลยกระจายเลย แล้วมันทราบ เฮ้ยมันดูแล้วน่ากลัวจริงว่ะมันอะไรวะเนี่ยนะ เออเข้าใจ ผมพยายามค่อยๆฉีดให้ดูว่า ฉีดแล้วไม่ทันที่การดับมันไม่ดับนี่ดับเพราะมันเชื้อมันหมดแล้วเอาละ แล้วตอนนี้อาจุยมือกองฉีดแล้วฉีดนั่นเลยไม่เอาละ อ่าฉีดเลยมาใครมาฉีดมาเจ้าที่โรงพยาบาลเหมือนกัน เอาห้าคนเลยมา เดี๋ยวเลย ตรงนี้เลยมาตรงนี้เลยเอาตรงของนี้มา ตอนนี้ไฟไหม้เราฝึกแค่ฉีดแล้วไม่ดับเราก็ไม่เป็นไร เราฝึกนะเดี๋ยวก่อนนะจับปลายสายแน่นอย่าทิ้งนะ สมมติเราเจอเหตุ วันนี้คือเนื่องจากผมจะไปอาบน้ำยาให้ใหม่อยู่แล้วเพราะนั้นอย่าไปสนใจมันนะฉีดไปเลยตามที่คุณอยากฉีดพร้อมยัง เอาพร้อมยังเข้าไปใกล้ดิเข้าไปใกล้นี้หน่อย หนึ่งสองฉีด นิ่งนิ่งนิ่งพอ พอพอ อะไรกันเนี่ยตบมือเพื่อนเราหน่อยตบมือเพื่อนเราหน่อย
มาดับไปไหนมาดับ
เอาซีทูดับเลย ซีทูดับเร็วซีทูดับดับ นะเหม็นไหมรู้สึกท่านได้กลิ่นเหม็นเหมือนที่ผมได้กลิ่นไหมครับ เอ่อ เป็นความน่ากลัวมากนะท่านรองผู้บัญชาการไปผ่าตัดแล้วมั้ง นะแล้วก็กราบเรียนเจ้าที่ของทางโรงพยาบาลเดชอุดมนะครับบอกว่า เครื่องราวเหล่านี้เราเราปรับปรุงได้ทำอะไรก็ได้ที่โรงพยาบาลเราปลอดภัย ไม่ใช่รถเครื่องดับเพลิงแขวนแล้วปลอดภัยถ้าน้ำยามันใช้ไม่ได้จะแขวนมาทำไม
แต่มันดีนะครับเนาะตัวนี้มันดับบ่ได้คือว่า
นะเพราะฉะนั้น ในฐานะที่ผมถามท่านว่าเราเป็นคนไทยใช่ไหม ถึงเรื่องคนต่างชาติก็ตามแต่เราก็มีหัวใจในการที่ต้อง save คือ save ความจริงๆใช้ ซี โอ ทู อย่าไปฉีดเยอะเดี๋ยวไม่มีฉีด ขอนั้นกระทืบกระทืบเราก็ได้เพราะฉะนั้น บางทีของที่ไฟไหม้นะผมจะบอกให้นะครับว่าถ้าใครคิดว่าติดขอขยายภาพนะ น้ำยาไฟสองพันนอกจากจะดับไฟไหม้ที่เกิดจากพวกของเหลวไฟติดไฟได้ดีแล้วมันยังสามารถควบคุมไม่ให้เกิดการลุกไหม้ซึ่งเดี๋ยวฉีดเปรียบเทียบให้น้ำมันมาดิ น้ำมันอยู่ไหนวะ อืม เอามาเทตรงนี้หน่อยเดียวเดี๋ยวจะเอาขี้เถ้านี่ออกก่อน โอเคไม่มีสะเก็ดไฟ อ่ะ เทมาตรงนี้นิดเดียวนิดเดียว เอ่อ สมมติน้ำมันหกรั่วไหลอยู่ที่ลานจอด หรือมีคนประสงค์ร้ายเอาน้ำมันมาเทแต่ยังไม่จุดไฟ ถ้าถามว่าจุดไฟแล้วเกิดอันตรายแน่นอนไฟลุกไหม้แน่นอน เรามาดูเครื่องดับเพลิงทุกวันเอา ซี โอ ทู ฉีดก่อนสมมติเรามีเครื่องดับเพลิง ซี โอ ทู อยู่เรา ซี โอ ทู ฉีดเลย พอ เราฉีดหวังเพื่อจะเพื่อควบคุมน้ำมันไม่ให้ติดไฟดูซิได้ผลไหม คำตอบคือไม่ได้ผลทั้งหมดทราบ เช่นเดียวกัน ผมเทน้ำมันนะผมยังจุดไฟน้ำมันมาอีกน้ำมันมาอีกเร็วเร็ว ผมเทน้ำมันที่เดิมนะเล็กๆผมยังไม่ใช้ไฟแรง ไม่ได้ไปใช้ไฟแรงเพราะน้ำมันหมดเนี่ยผมมีครึ่งถังเนี่ย น้ำมันหกรั่วไหลที่ลานจอดหรือในพื้นที่ของเราอย่างเช่นวันนั้นที่เราน้ำมันมากว้างเนี่ยนะ ถ้าเรามีเครื่องดับเพลิงเคมีแห้ง เคมีแห้งฉีดคุม ฉีดคุมเลยเพื่อไม่ให้ติดไฟ ดูให้ดีนะพอ สุดท้ายจะติดไหม คำตอบก็คืออย่าเสียเวลากับมันโอเคไหม อันนี้ก็ ถ้าเป็นน้ำยาของท่านน่ะเอามาถังนี้ใหม่ๆของน้ำยาโรงพยาบาลเพื่อพี่ไม่ใส่น้ำยามาเอามันมานี่ เอ่อเอาสมมติตอนนี้เครื่องดับเพลิงโรงพยาบาลยังไม่ได้เปลี่ยนน้ำยานะผมเทน้ำมันเหมือนเดิมแต่ไปฉีดคุมดูด้วยว่าติดไฟไหม ขอที่เดิมนะจะได้ไม่เปิดแล้วเถอะ เอาฉีดคุม พอเอาไฟมาจุดที่ติดไหม แต่คืออย่าเสียเวลากับมัน เดี๋ยวทูฉีดแล้วเว้ยเร็ว ที่ทำให้ดูเนี่ยก็ต้องการให้รู้ในเรื่องสภาวะนะครับหรือพื้นฐานของเรื่องสารไฟเพราะนั้นถ้าเกิดน้ำมันหกรั่วไหลเรามาดูไฟเอสิ ไฟเอที่เราเปลี่ยนให้โรงพยาบาลถ้ากรณีน้ำมันหกรั่วไหลยังไม่ติดไฟฉีดแล้วมันคุมได้ไหมเออน้ำมันมา น้ำมันอยู่ไหนวะ อันนี้เป็นสถานการณ์สมมุตินะครับว่าน้ำมันหกรั่วไหลที่พื้นเรามีเครื่องดับเพลิงไฟสองพันสมมติที่ลานจอดเรามีน้ำมันหกรั่วไหลอยู่เอาเครื่องดับเพลิงไฟฉีดเลยฉีดคุม ฉีดคุมเลย ไม่ต้องเข้ามาใกล้ พยายามอย่าให้น้ำมันกระเพื่อมฉีดคุมไปเรื่อย ทั่วบริเวณน้ำมันที่หกรั่วไหลยังไม่มีการลุกไหม้ ทางด้านนี้หน่อยพอพอพอ แม่ยังมีแผนเปิดหน้าน้ำยาผมอีก นะ ก็คือมันไม่ติดไฟทั้งหมดทราบ ถ้าอยากให้ติดไฟก็เคลียร์มันออกมันก็ติดแต่เสร็จแล้วเดี๋ยวมันก็ดับนั่นเองนะทั้งหมดทราบ นะเพราะนั้น ที่ทำให้ดูเนี่ยก็คือเพื่อให้เข้าใจตรงกันตามหลักทดสอบในถาดแต่วันนี้เราก็ไม่อยากเสียเวลาเยอะฉีดดับไปเลย เดี๋ยวเกิดถึงหน้ามันจะดันออกตลอด เอาซีโอทูมาดับเร็วๆ เผื่อน้ำยาเดี๋ยวหมด เดี๋ยวหมดเว้ยเอาซีโอทูดับเร็ว ผมเอามาไม่เยอะหรอกเพราะว่าผมก็ตั้งใจเอาเครื่องดับเพลิงโรงพยาบาลมาฉีดอ่ะไม่ถึงเวลา นะแค่นั้นเอง นะครับ อันนี้ในกรณีเกิดไฟไหม้น้ำมันมาเร็วน้ำมันมาด่วนด่วนด่วนน้ำมันเร็ว เฮ้ยน้ำมันไว้ใกล้ตัวหน่อยไว้มันอยู่แถวนี้ดีกว่ายกไปอยู่นู่นเลยด้านนู้นเลยมา นี่สภาวะแบบที่หนึ่งนะน้ำมันหกรั่วไหล แล้วก็ ยังไม่ติดไฟมานี่เลยครับ ซีโอทูมาเคมีแห้งมาเตรียมพร้อม ไฟไหม้ มาดูนะพวกเราไฟไหม้ ถือถัง อันนี้จุดไฟแล้วดูนะครับ ซีโอทูฉีด ดับเลย ซีโอทูพอฉีดดับแล้วถามว่าน้ำมันที่เหลืออยู่ติดไฟไหม แน่นอนเคมีแห้งมา เคมีแห้งอุ้ย ฉีด ฉีดดับไปเลย พอเคมีแห้งฉีดดับไปแล้วติดไฟไหม แน่นอน น้ำยาบ้าบ้าบอๆมาดิไปถัง ผมเรียกว่าน้ำยาบ้าบ้าบอๆนะครับมันติดปากผมแล้ว เอาซีทูฉีดก็ได้วะ เอาฉีดไปเลยฉีดไปเลยมันเหลือน้อยแล้วเหลือสามอ่ามันดับเพราะมันเหลือน้อยแล้วแล้วก็แรงกระแทกทำให้ขาดอากาศพอเข้าใจภาพไหม นะครับถ้าเป็น ไฟสองพันเรามาเร็วน้ำยาน้ำมันมา ไปห่าง ไปไหม ไปไหมเอาเร็ว ไปเอฉีดเดี๋ยวนะ ฉีดเลย หลังจากใช้ไฟฉีดไปแล้วนะครับฉีดดับขึ้นอีกอุ้ย ไปมา เร็ว คือเช่นเดียวกันนะครับเฮ้ยมันดับทั้งหมดดิ อ่ะพอ หลังจากฉีดดับไปแล้วถึงแม้จะมีไฟอีกก็ไม่สามารถติดไฟใหม่ได้ทั้งหมดทราบ โอเคเยี่ยมมากต่อไปน้ำมันมาเร็วสุดท้าย เอาไปเลย เอาซีทูออกเลยซีทูออกเร็ว มาอยู่ด้านเหนือลง ในกรณีไฟไหม้ที่เกิดขึ้นเราพูดถึงแต่น้ำมันก่อนนะ เอาละซีทูฉีดก่อนเลย หลังที่เราเครื่องเราจะดับปรากฏว่าน้ำยาเปิดหมดก่อนเดี๋ยวเพิ่งจุดเลยพร้อมยัง เอาจุดเลยเอาเลย เดี๋ยวยัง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  เวลาฉีดเราฉีดได้แค่ครึ่งเดียวฉีด เดี๋ยวไปโอเคพอพอพอเดี๋ยวคุณฉีดแล้วน้ำยาเปิดหมดก่อนไฟย้อนกลับมาเหมือนเดิมถ้ามีเคมีแห้งล่ะ พอ แห้งดับเลยจุดไฟใหม่ คือผมทำให้ดูว่า อ่ะจุดตัดทางเลยเคมีแห้งเลย ฉีดตรงนี้ฉีดออกเลย ถ้าเป็นเคมีแห้งเช่นกันเวลาฉีดแล้วไฟไม่ดับมันจะย้อนกลับมาเหมือนเดิมทั้งหมดทราบ นะแต่ถ้าเป็นไฟเอ็ดอ่ะไฟเอ็ดอยู่ไหนเร็ว เวลาฉีดดับไปแล้วมันจะติดไฟไม่ติด เช็คไว้หน่อยดู โอเค เอาละแค่นี้พอสุดท้ายดู ข้างไหน เราไปดูน้ำมันพืชที่ไหม้เอาเชิญตัวแทนที่ไม่ฉีดฮะขออีกสามท่านเร็ว อีกสามท่านเร็วๆขอไฟเอ็ด ไฟเอ็ดหนึ่งถัง ให้หนึ่งถังมาสามคนนะมันอยู่สองคนนี้เลยเร็วมาเลยครับเดินมาเองเลย ให้พยายามมาเครื่องเก่าก่อนก็ได้แล้วเว้ยเครื่องที่มันเหลืออยู่ อ่ะเจอแล้วพี่รอพอ เอาไฟเอ็ดเลยพี่ ให้ใครสาดน้ำอ่ะใครสาดน้ำ ท่านทั้งหลาย ฟังให้ดี ตอนนี้ผมต้มน้ำมันพืชใหม่รอบสองนะครับเดี๋ยวท่านดูนะครับว่า ครูฝึกพยายามอย่าบังคนดูครูฝึกพยายามอย่าบังคนดูหลบหลบออกมาข้างๆเลย อย่าบังคนดู นี่ผมจุดน้ำมันรอบสองนะครับผมใส่น้ำมันพืชไปสองขวดกรณีน้ำมันพืชเกิดการลุกไหม้จำไว้นะสิ่งที่ห้ามทำคือเอาน้ำสาดห้ามน้ำฉีดเด็ดขาดมันจะเกิดการระเบิดอย่างรุนแรงพวกทราบ ถ้าน้ำมันพืชในห้องครัวติดไฟเนี่ยนะครับอย่าเอาน้ำสาดเด็ดขาดถ้าเอาน้ำสาดเนี่ยเป็นวิธีการดับไฟแบบผิดวิธีจะทำให้ไฟระเบิดและลุกไหม้รุนแรงมากอ่ะไฟเอกคุณพร้อมเลยน้องมาดิความมั่นใจก็มีอยู่แล้วฉีดดิเตรียมพร้อมฉีดที่ไม่เอา ดึงสากออกดึงสากบอกวิธีการด้วยมันนี่เริ่มติดไฟแล้ว ในการเกิดไฟไหม้แบบนี้ถ้าเรามีฝาหม้อเราฝาหม้อปิดถ้าไม่มีฝาหม้อก็ผ้าชุบน้ำนะบิดมันมาแล้วคลุมได้เลยอย่าให้ไฟขาดอากาศแล้วไฟดับยังไม่ฉีดนะครับ ขอแดนห่างก่อนมาอยู่ตรงนี้มาอยู่ตรงนี้นี่เลยครับ มาอยู่นี่เลย พวกเราใครมีโทรศัพท์ถ่ายเป็นคลิปวิดีโอไว้ แล้วช่วยบอกเพื่อนๆที่แผนกหรือ ญาติพี่น้องที่บ้านด้วยว่าไฟแบบนี้สามารถเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา น้ำมันพืชสามารถติดไฟที่อุณหภูมิ สามร้อยยี่สิบ องศาเซลเซียส ถ้าว่าไม่มีใครมาทำอะไรมันเลยมันจะร้อนขึ้นเรื่อยๆเป็น สี่ร้อย กว่า ห้าร้อย กว่า หกร้อย กว่า เจ็ดร้อย กว่า แปดร้อย กว่า เก้าร้อย กว่าองศาเซลเซียส ยิ่งนานไฟยิ่งแรงไฟยิ่งสูงขึ้นเรื่อยๆเมื่อสักครู่นี้เราได้เห็นว่าการเอาเครื่องดับเพลิง มาฉีดดับนั้นจะต้องใช้เครื่องดับเพลิงชนิดฟองโฟม หรือเครื่องดับเพลิงชนิดไฟสองพันเราใช้ได้เลย แต่ตอนนี้ผมไม่ได้ฉีดน้ำยานะครับ ผมจะให้ครูฝึกใส่ชุดกันไฟแล้วรอน้ำสาดให้ดูว่ามันระเบิดเอง งั้นสองคนฟังให้ดี เดี๋ยวพอครูฝึกเข้าน้ำสาดซึ่งเป็นวิธีการดับเพลิงแบบผิดวิธีไฟจะระเบิดแรงมาก เปลวไฟจะร้อนถึงคุณเลยนั่นคือถอยได้สองเก้าถอยได้สองเก้ายกขึ้นมาถอยได้สองเก้าเส้นสีขาวเลย โอเคไหมครับ จำไว้นะพวกเรา ไฟไหม้น้ำมันพืชในกระทะถ่ายเป็นคลิปวิดีโอไปเลยนะแล้วเดี๋ยวจังหวะเขาฉีดเนี่ยถ่ายผมฉีดด้วย ดูนะครับถ้าน้ำสาดจะเกิดอะไรขึ้นพร้อมยัง ยกขึ้นเลยขึ้นมาเตรียมตัวกดคันฉีด เตรียมตัวกดคันฉีดเดี๋ยวผมอยู่ข้างน้องขวัญช่วยช่วยดูน้องด้วย เดี๋ยวพอสาดระเบิดตุ้มฉีดเลยนะสาด ฉีดเดินหน้าเข้าไป โอเคเดินหน้าอีกเดินหน้าเข้าไป โอเคตบมือน้องหน่อยครับเก่งมากเลย โอเคดีมากพอพอพอขอบคุณมากพี่ ก็ ไปบอกเขาด้วยน้ำมันพืชมันมีนิดเดียว เอาทั้งหมดเชิญนั่งทั้งหมดเชิญนั่งครับเชิญนั่ง เชิญนั่งเลยเชิญนั่ง